ถ่ายอาหารเอา
ถ่ายคนด้วยดิ
ทางใต้ฝรั่งเศสนะคะ เราทำข้าวแหนมยำขิงแล้วก็มีข่าอ่อนมีมะนาวนะคะ ยำเสร็จแล้วจะมีสาคูไส้ไก่นะคะ ที่เตรียมไว้แล้วก็ขนมจีนจ้า เตรียมตัวเดินทางจ้า กินกาแฟก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมทุ่งลาเวนเดอร์จ้า ปะ พาชมห้องน้ำฝรั่งเศสนะคะ ดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวเมืองนิสนะคะ เราอยากไปทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ ตอนนี้เรากำลังรอเครื่องบินประมาณตี 5กว่านะคะ เราตื่นวันนี้ก็ประมาณ <laughs> ตี 2แบบตื่นเต้นนะคะ จะไปดู ทุ่งลาเวนเดอร์สวยๆนะคะ เป็นครั้งแรกของเรา รอเวลาขึ้นเครื่องบินค่ะทุกคน ทุกคนเรากำลังจะขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะ ต้องรีบเดิน ต้อง
Un supplément. Hein? Oui, voilà, on va se balader. Ouais, on va se balader dans les gens. Impatient. Attends, mais moi je suis sûre que tu mis 2 jours.
เออเสียดาย
Away your table, the cup holder. Disconnect any wire from the in situ. Cigarettes are not permitted and smoking is
มันจะเต็ม
Ouais.
โอ้ยสวยมากทุกคน
C'est le gros bateau à 3 Alors, ils sont donc dans la ville. Hein? Ouais, les deux premiers. Ah, et ben c'est
ที่นีสทะเลนีส ถึงแล้วจ้า1 ชั่วโมง
Monsieur, bienvenue à Nice, aéroport Nice Côte d'Azur, il est 8h40. Vous pouvez dès à présent désactiver le mode avion.
อะไร
Votre d'être attentif aux événements. À voyager avec Air France au nom d'Air France et ses partenaires SkyTeam. Nous vous souhaitons une agréable journée. Ladies and gentlemen, welcome to Nice at Nice Côte d'Azur Airport. It is 20 to 9 a.m. You may now deactivate us until the illuminated sign has been switched off and be careful when opening device compartments.
โนโว เทล มีโรงแรม โนโวเทลเนี่ย
Thank you for flying with
ฮะ เครื่องบินไป
Ni Villepinte. Ah ben non, c'est l'aéroport qui s'appelle Charles de Gaulle.
ถึงแล้ว
Non, il y a un avion qui s'appelle.
ถึงแล้วค่ะทุกคน แป๊บเดียว ถึงสนามบินนิสค่ะทุกคน เขาก็ขนกระเป๋าจ้า มารอเอากระเป๋านะคะทุกคน คนกรีดการ์ด สนามบินนิส พี่น้อยนี่
ถ่ายนานๆที
1 นาที
ถ่ายอะไรแป๊บแป๊บ เยอะมาก
ล็อกเกอร์บุญ พูดไว้ก่อนกันลืม เจ๊อ๋อ
Rocher marron.
อ๋อ เป็นรถเป็นสีน้ำตาล เป็นภูเขาสีน้ำตาล
Non, c'est le rocher de Roquebrune.
เดี๋ยวให้ผัวเป็นไกด์พูด เออ อาโกเต้เหรอ
Au rond-point, prendre D1 5 km.
ฮะ
Tanon Nan Nam Pung.
อ๋อ ถนนน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
เออ
ดอกอะไรดอกไทยดอกอะไร
ดอก
ชื่นไม่ใช่
Par contre, après, il n'y a pas d'autres.
เหมือนปราสาทข้างบนอะ
Dans 300 mètres, prendre à droite 155. Dans 200 mètres, tournez à
เรามานั่งกินกาแฟ
Calva 1
กินน้ำโซดา เป็นชิมดิพี่ออน
วิสกี้
ชิมดิ
ไม่เอา
เอฟชื่อว่าอะไรนะ
Verdon.
แวดง แวดง
นี่มีคนพายเรือเนี่ย
บรรยากาศแวดงนะคะ ไปพายเรือไหม อยากพายเรืออยู่นะ
ได้ไหมเนี่ยโอเคตรงนี้นี่โอเค stop เนี่ยโอเคเออตรงนี้กว้างหน่อย
เออ
มันเป็นแบบขี้หมา
นี่แหละ
ได้
ไปะสวยมากค่ะ ทุกคน เออ คือน้ำสวยมาก
จับเยอะ เยอะสวยกว่านี้อีก รีบถ่ายคน
ถ่ายอาหารเอา
ถ่ายคนด้วยดิหนูไปเที่ยวอ่ะแล้วเอาลูกเล็กๆอ่ะนอนแบกบนแบกกับนี่เลยอ่ะแบกกับพื้นเลยอ่ะ
สวยมากทุกคน ฮะ
ไม่ถ่ายยากอยู่
ถ่ายแล้ว พาชมทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ สวยมาก มีหลายจุดหลายที่นะคะ หอมมากค่ะ
มันต้องให้มันเป๊ะต้องเจ๊มันเออใช่ให้มันดูแบบธรรมชาติอ่ะเออเดี๋ยวมันใจ ข้างในได้
สวยมากค่ะ พามาชมของฝากของที่ระลึกนะคะ โอ้12 ยูโร
เออนี่แหละอันนี้เป็นอะไรมันคืออะไร
อุ๊ยน่ารัก
ผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดมือ
เป็น
ใช่ไหม ผ้าเช็ดมือ
5 ยูโรนะ น่ารักดีว่ะ
เออ
ผ้าเช็ดมือใช่ไหม
พวกสบู่ เป็นพวกสบู่หอมมากค่ะทุกคน 5 ยูโรของฝาก ซื้ออะไร มีท้องร้อง ของฝากเนี่ยนะคะ เออ
สวยอ่ะ
มาร้านของฝากนะคะ เออ ไปนั่งเล่น
Autoroute? Ouais, autoroute. Autoroute, ce sera de l'autre côté. Il faut aller dans le centre de Manos. C'est la même maison.
อ๋อ
เออ
สวยอะ
เนี่ยเห็นไหม ข้างล่างนี่ก็ใช่ถ่ายก็ได้ เดี๋ยวเขาก็ตัดแล้วไม่เป็นไร เขาก็ตัดคือมีรถมาตัด วิดีโอด้วยไอ เยอะนะ สวย
สวยมากทุกคน ตรงนู้นก็มีอีกนะ เนี่ยก็มีอีก เยอะเลยอะ ดำแค่ไหนฉันไม่กลัวค่ะ ขอให้ได้ภาพสวย ขึ้นฟ้าแล้วตอนนี้
เอ๊ะถอยเอกอีก
เอาแบบนี้ไหม
One two เห็นไหม
Non, c'est des panneaux solaires.
อันนั้นไม่ใช่ลาเวนเดอร์
Panneau solaire
ไม่ใช่
เหรอ
Panneaux solaires.
ไอ้นี่มันเต็มมันไม่หมุน
ใช่
มีเต็มมีไม่เต็ม
อันนี้มันเต็มคือทำงาน
อ๋อ อันนี้ทำงานอยู่ อ๋อ พลังงานไฟฟ้า
เป็นบัตรใหญ่
อ๋อ
ชัดเพราะว่ามาสั้นเหรอ
แพงมาก
ไฟฟรีไหมอ่ะ เหรอ อ๋อ
เป็นเบตงสกปรก ฝรั่งเศส
อ๋อ
เป็นหมู่บ้านเลย
Non, เป็นโปรตุเกส
เป็นโปรตุเป็นโปรตุเกส เป็นสามประเทศ โปรตุเกส
อิตาลี
อิตาลี
ฝรั่งเศส
เออ แล้วก็เป็นพวกคริสต์หมดเลย ศาสนาคริสต์หมดเลย
อุบัติเหตุแน่เลยรถติด
วันนี้ไปกินนั่นแหละ
คนเยอะ
ดีกับข้าวไว้แล้วหนูแช่ตู้ ไปดูที่ Monaco เขาถ้าจะไม่มีแล้วมันทำเทศทานนี่รวยชิบหายเลย
เพีย
สูงจนแบบถ้าไปกลางคืนอะ ถ้าไปต้องบอกเขาบางทีเขาไม่รู้ประเพณีบ้านเราบ้านเขาไม่เหมือนกัน
วันนี้มันจะออก
จูเนลล่ะจูเนลล่ะ คือถ้ำนะคะ อุโมงค์
ออกแม่ไป
เฮ้ยเดี๋ยว
มาที่นี่
กลางทางนี้นะ ป่วยมันไกลไม่ได้
มันซูมไม่ได้หรอเจ๊
มันซูมแล้วภาพมันไม่สวยเลยเคยซูมแล้วนะใช่
แตกใช่ไหม ถ่ายยาวไปเลย
หูอื้อหูอื้อ
มันสูงไง ไม่ บัวเป็นพวงเลยเห็นไหมเนี่ย น่ะ นี่ไง
โอ้ย
เนี่ย
สวย มาพักเข้าห้องน้ำค่ะทุกคน มีร้านของฝากนะคะ
19สวย
เอออันอ้อเหมือนของเจ๊เลยอะ
อิตาลีเท่าไหร่ใช่ไหม
เท่าไหร่
อิตาลี5
ตุ๊กตาดูน่ารัก มากระลอง ถ่ายวิวเอา อุ้ย ทำให้คนมาถ่ายรูปแน่เลยอะ Monaco นะคะ นี่หมอกยามเย็นนะคะ ออกจากไร่ลาเวนเดอร์ ทุ่งลาเวนเดอร์ เห็นหมอกไหมโอ้ย งามมาก
เออแค่จะเอาเฉพาะที่แบบว่ามันเลี้ยวไปอันนี้
อ๋อมี
เออ
นี่เดี๋ยวถ่ายให้
อันนี้ก็ได้นะเนี่ย
ได้เนี่ย
ใจเย็นนะที่รัก ใจเย็นนะ
มันสะบัดนะเนาะแบบเวลาขับแบบสะบัดไป เนี่ยกลัวด้วยอยากจอดแล้วเกิดอะไรอ่ะ ตรงนี้สิ
พวกหักศอก
เออ
รถนี่อีก เนี่ยฝั่งนี้ดูดิ
ล้อลากเลยเลี้ยวกันแบบล้อลากได้ยินเสียงยีดยีดเลยนะ
เออ ใช่
Mais château ou quoi?
ใช่
อีกแล้วมั้ง
ใช่ชาโต้ไหม
อีกแล้วอีกแล้ว ตรงนี้สิ
ก้อนเหรอเออ
ก้อนเหรอ ก้อนเหรอ
Comment dit le chemin
ก้อนเหรอ
au montagne?
Ça s'appelle des cols de montagne.
Ah, des cols de montagne.
เลกอนใน มอนตัน
On a dans le chemin de s'appelle
อเพ
monton.
อเพเนมเลยนะ ตูเนลล่ะ
Hmm.
ดูเดล
Tunnel ได้ได้
ได้ไหมเล่นนะ
ได้
จูเนล
N E L tunnel.
ชอบบ้านสีชมพูอ่ะ
หวานเกิน
บ้านสีส้ม
หวานเกินอันนี้คือสร้าง มากเลย
ตรงนี้บางคนคนไทยก็ไม่ค่อยได้มานะ เนาะ
ยังไม่มา
เนี่ยเห็นไหมสวยไหมเนี่ย
ยังไม่มาเที่ยว
บางที่ที่คนไทยไม่รู้จัก
สวย นี่ถ่ายเยอะนี่เห็นไหม
อ่า
จะเราด้วย
ใช่ เดี๋ยวจะส่งให้เจเนี่ย
ช้าหน่อยนะ หลังรถบ้านไปได้
วิวขั้นบันได อะไรนะ
วิวนี่เวลาเอาไว้อย่างเงี้ย เป็นหลักขั้นตอนไม่ใช่ก็ดู ดู
เขา
ดูดอกไม้ป่าสวยเลย
โค้งแม่ฮ่องสอนที่ว่าแบบ2,500โค้งนี่
ยังสู้นี่ไม่ได้ใช่ไหม
สู้นี่ไม่ได้นะ
เออ
สวยด้วยที่นี่
ใช่
อันนี้ไม่รู้กี่โค้งอันนี้
โอ้โห พบปรับเซียน เนี่ยวิวนี่ก็สวย
ไม่ นี่
อิตาลีนะ
อืม เนี่ย
แต่นี่ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งไทยเออฝั่งไทยเฉย
ใช่ หมู่บ้านพูดหรูๆเป็นบ้านอิตาลีแล้วนะก็บอก
ฝั่งฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเปรี้ยว นี่มันโค้งด้วยทำให้รถอ่ะเขาเรียกอะไรรถมันเสียว่ามัน
อืม
มันเลี้ยว
เลี้ยวกว่า
ใช่
รถยังไม่รู้ไง
เออ
เนี่ย
ช้า
เขาอิตาลี
สวยมาก
เนี่ย บนยอดเขาเลยเนี่ยเห็นไหม เป็นธรรมชาติเลย
กัน
เป็นธรรมชาติเลย โอ้ยสวย
ข้างซ้ายมือชายนะ
ใช่
นี่จะสดชื่นมาก
พาดูทางเลี้ยว
โอ้โห
เลี้ยวโค้งนะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เนี่ยถ้ามาถ่ายรูปได้สบายเลย
โค้งแบบ
เอ
มันยิ่งกว่าหักศอกไหมอะฮะ
้ย
ยิ่งกว่า
มันไม่ได้หักศอกนะมันเป็นโค้งแบบว่า
ช้าๆนะทีนะ
เป็นเรียกอะไรอะ ขดไป
slope slope ไหม
พูดไม่เป็น
เป็นทางคดเคี้ยวอ่ะ
เออ
เป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหมือนงูอ่ะ
เหมือนมันเหมือนเราพับอะไรอะพับ
เออ <laughs> บอกไม่ถูกใช่ไหม
เออ เหมือนเราพับอะไรนะเส้นโค้งซ้อนๆกันอะ
แบบซับซ้อนไหม
เออพับเส้นโค้งซ้อนๆกัน
ดูข้างบนเป็นขั้นบันไดนั่นน่ะ อุ้ยดูข้างบนนั่นเนี่ย บ้านคนยังขึ้นไปอีกเนาะ
มีถนนมีถนนอยู่ตรงนี้
อืม โอ้โหแล้วทางลงเนี่ย
บ้าน
ใครจะขี่ลงเนี่ย
คนมีลงธรรมดาได้
เหรอโอ้
เออบ้านเขาก็อยู่ได้
นี่เป็นน้ำไหลนะ เป็นน้ำไหลลงมาเนาะ
C'est terrible.
ฮะ
ไม่มีน้ำ
มีน้ำ
everywhere.
เออน้ำแห้ง
ไม่ช่วงนั้นมันเป็นนั่นเองน้ำท่วมอ่ะที่ว่าน้ำท่วมไง
อ๋อน้ำท่วมไง before อ่ะ
แล้วภูเขาถล่มอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละ
มอนตันทอมเบย์อะ
เออ เขาเรียกอะไรอ่ะ อะไรนะ
before ไงเห็นไหมมอนตันอ๋อที่เป็นเขาก็ดูข่าวอยู่มั้งเนาะ
เมื่อ2-3 ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้ว
ที่ว่ามอนตันทอมเบย์เนาะ โลโลอะ
ว่าลืมว่าจะเห็นบ้านหนูเนาะลืมเนาะ <laughs> นึกว่าไปบ้านหนูมาแล้ว
ยัง กำลังจะไปถึง
Welcome สู่บ้านบนดอย
เออ
พอเรากินหมูย่างเราก็หมูเยอะจริงๆหนาวปีนี้อะไรกินกระทะบนดอยน่ะไอ้
เออ
เออ
สิงโตอ่ะ
ออกสิงโตร้อง
ใช่
นะ
หรือมาเลนี่แหละ
ไม่ใช่ก็ฮาวาย อเมริกันฮาวาย เมียใช่แต่เขาไปเจอแฟนสิงโตอ่ะ
ใช่ เออ
น้ำข้างล่างด้วยเห็นไหม
มีที่หนูถ่ายรูปให้อะพรุ่งนี้พามาถ่ายรูปพรุ่งนี้
เออ เออไปเลย
โอ้จะได้เดิน
วันนี้มาถ่ายรูป
ริมใช่ไหมยืนริมน้ำเลยได้ไหม
จัดการจัดการเลยค่ะ
นี่ลงได้ไหมคุณแม่พาลงตรงไหม
อยู่หาที่จอดน้ำเออ
ลงได้เอาไว้ลงไหมให้พรุ่งนี้
เราจะลงอยู่ไหมล่ะแป๊บหนึ่งอ่ะท่านลงไปเอาตีน
ไม่เดี๋ยวเอง
เอาตีนจ่อมแล้วก็ขึ้นมาเลยโอ้ยตอนขึ้นขึ้นยากกว่าอ๋อ
เออ ได้ได้ได้
เออไปเลยจ้า อากาศดีมากทุกคน
ใช่
เอ๊ะสู้ตาย
ตรงนู้นก็เป็น ถ้ำนั่นน่ะถ้ำข้างบนนะ ฮะ ดูผัวมันพี่ออน ผัวทำตาโตเลยอะไปได้เหรอ ลงมาจนได้เจ็บเลยอะ พาชมวิวสวยๆนะคะทุกคน
ข้างหน้านี่มันมีที่เล่นน้ำตกอีก
ค่ะ
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
อุ้ยเนี่ย
จะผ่านตรงนี้คุณหนูนั่งรถไฟผ่านตรงนี้นะสวยมากเลยข้างบน
เออ
เนี่ย
เป็นโบสถ์
นี่ไอ้
นี่ไงข้างบนเป็น
ข้างหน้าเอ๊ะข้างหน้าจะสวยไปเรื่อยๆเนี่ยเมื่อก่อนตรงนี้จะเป็น เขาเรียกกันนะเป็น แคมปิ้งมันหมดแล้วไม่มีแล้วพายุถล่มแล้วก็บ้านคนตรงนี้หลายหลังหายหมดเลย
เออเนาะ เออดิ รอยหอพัง
สร้างนะ
ตรงนี้ก็ใช่เนี่ยตรงนี้บ้านหายไปสองหลังตรงเนี้ย
อ๋อมันทอมเบเมซงเมซงกาเซ่ตัว
หายไปหลังหนึ่งตรงเนี้ย
อ๋อ นั่นน่ะมีอุโมงค์ข้างบนเนาะนั่นน่ะข้างบนอ่ะ
ทางรถไฟ
เนี่ยหรือทำปงสะพานเนี่ย มองไม่เห็น
โอ้ยเมื่อก่อนนี่แบบถนนนั้นไม่ได้วิ่งทางนี้นะนู่นวิ่งข้างล่างนู่น
อ๋อ
วันนี้เพิ่งสร้างเสร็จนะเนี่ยไม่เท่าไหร่เองเนี่ย
อ๋อนี่ถนนสร้างใหม่
ใช่เมื่อก่อนวิ่งนู่น
เส้นมันยังขาวอยู่เลยนะ
ใช่
เส้นจราจรยังขาวอยู่เลย
เป็น สิ่งก่อสร้างต่างๆยังหลงเหลืออยู่เลยเมื่อก่อนวิ่งนู่นข้างล่างนู่นข้างล่าง
อุ้ย
ข้าวสารอาหารแห้งได้กินอยู่ประมาณ3 เดือนเขาแจก บ้านหนูก็ถนนก็ขาดเลยนะ บ้านหนูอ่ะ ทางเข้าหมู่บ้านนี่ขาดเลย หนูก็มาได้ไงที่เป็น
มันแดงนะหินนะ สวยอ่ะ ธรรมชาติมันก็สร้างมาได้นะเป็นขาวเป็นแดงในก้อนเดียวกันอ่ะมันเกิดจากอะไรเนาะ
จากน้ำพวกทะเล
แสดงว่าเมื่อก่อนที่ตรงนี้เป็นทะเล
ใช่ใช่
จริงๆนะก็แค่ดินหนึ่งส่วนน้ำสามส่วนนะมันก็แบบ ขึ้นมาเป็นดินขึ้นมาจากทะเล
ใช่ มันจะมีรูปหมูนะเอ๋ก็ดูนะเอ๋
เหรอ
ใช่เป็นก้อนหินมันรูปหมูเลยนี่ใครไม่รู้เป็นทาสี เป็นรูปหมูเลยอ่ะในน้ำเนี่ยเดี๋ยวจะดูให้ดู พัน
อันนี้ระวังกวาง
ไม่มีกวางหรอก
<laughs> ระวังกวาง
กวางวิ่งผ่านทุกวันหนูก็ลงคลิปก็หมดไม่ได้เลยมันสวยอ่ะ
จริง
เขาไง ตั้งแต่พายุถล่มมันทำให้ดินหน้าดินเสียพังเลย สวยไหมบิลลี่สวยไหม
สวยเนาะ
เป็นภูเขาหินเลยนะเนี่ย
ใช่เป็นภูเขาเลยเจ๊ มันหนักเหมือนในหนังอวตารที่ว่า
เออ
เครื่องบินบิน
มันไม่ใช่เขาเป็นหินนะ
เขาหินหินก้อนอ่ะ
ใช่ ใช่ แล้วหินสวยด้วยนะ
ใช่
บางทีมีมอไซค์ด้วยลงไปข้างล่าง เสด็จ เสด็จลงไปข้างล่างเลย
กลางเลยนะเนี่ยเจาะอุโมงค์กลาง
ใช่ พรุ่งนี้เช้าไปอิตาลีก่อน เป็นตลาดอิตาลี ผลไม้อะ เชอรี่อะ สวยๆฉ่ำลูกดำๆแบบฉ่ำโอ้โหเป็นเล็กๆใช่
สวย ผลไม้นี่ของชอบ
เนี่ยเมื่อก่อนตรงเนี้ยลงเขาเรียกอะไรโรงไฟฟ้าตรงเนี้ยเป็นบ้านในทางเรียน หายหมดเลย
เขา
สวยมาก
ตลอดทั้ง
ทางรถไฟจากบ้านพี่ไปนิดไง
อ๋อ
ไปอิตาลีก็ได้
นี่ดอกสีเหลืองอุ้ยสวยอะ
ที่ข้างปีนเขาข้างบนเนี่ย
ใช่ไหมอะ
ขึ้นได้ขึ้นได้
เขามีทาง
อ๋อมีทางสะพานนี่ไง
ไม่ใช่มีทางเดินอยู่
เหรอ
ที่บ้านเขา ยุ่งไงก็ตัดออก ก็มาตักใส่ตลอด
เออ
เนี่ยเวลาหน้าร้อนอ่ะแต่ก่อนอ่ะไม่มีทำงานก็แคมปิ้งอยู่นี่เต็มเลย
พี่ออน
เอาพอก่อนใช่ไหม
เอานี่มาก่อนเลย
กินหมูกระทะกันนะคะทุกคน
ไม่ได้กดเจ๊แต่พอ
วางทิ้งเลย
บรรยากาศ
นี่ว่าตัวนี้เออได้ให้วาง
บ้านบนดอยที่สวยมากค่ะ นี่นะคะ อุ้ยดอกไม้ก็งาม
เฮ้ยเอียงเลยกลัวอยู่นะนี่ก่อน
อากาศดีมาก ข้างๆก็จะเป็นภูเขานะคะ
เอาตรงนี้ดีกว่า
บรรยากาศนะคะ
อร่อยมาก
อุ้ยมืดแล้วเนาะ
<laughs>
ไม่เอจะถ่ายอาหารก่อนไงก็ค่อยถ่าย
C'est à l'énergie solaire.
บรรยากาศกลางคืนนะคะทุกคน
Il reste pas allumé. C'est quoi, détecteur de mouvement? Ouais.